เนี่ยตรงเนี้ยจะมีเรื่องกับเทศบาล คือเขาจะตัดถนนซอยเข้ามา เราเห็นว่าการตัดถนนซอยเข้ามานี่ เด็กแว้นมันเยอะ แล้วก็บ้านทุกหลังก็มีทางออกกันหมดแล้ว คือมันยังไงไม่รู้ มันหนวกหูสำหรับการพักผ่อนน่ะ เพราะรถจะต้องวิ่งเข้าวิ่งออก โดยเฉพาะพวกเด็กแว้น คราวนี้เราก็ไม่ยอมให้สร้าง นี่ถึงขั้นขนาดต้องฟ้องกาศาลปกครองนะฮะ อันนี้บ้านน้องชาย อันนี้บ้านหลาน แล้วก็บ้านของพี่ชาย พี่ชาย บ้านหลังนี้จะร้าง ตรงนั้นจะเป็นฮวงซุ้ยของแม่
สวัสดีครับ FC วันนี้หมอเข็มมาเยี่ยมบังศักดาอีกครั้ง เรามาลุ้นกันว่าวันนี้ไปพบบังศักดา เปิดหน้ากากไหม โบราณว่าคนสวมหน้ากากเข้าหากันเนี่ยจะคบไม่ได้นะ แต่ว่าหมอเข็มมาหาบังศักดาหลายครั้งแล้ว พี่น้องตามหมอเข็มมาเลยครับเนี่ย ของฝาก ตามหมอเข็มมาเลยครับ
ไม่ได้อยู่ มา เพราะเขารู้ว่าพวกแขกปาทานมันถึงกันแล้ว ว่าไอ้หยาบคานกับผมมันไปยิงทหารตาย
ที่นครนายกนี่อยู่สักคืนสองคืนเนี่ย
ไม่ ไปถึงก็นั่งอยู่สักเดียวได้ก็เขาชงน้ำชามาให้กินสองถ้วย แล้วก็ไปบ้านฉาง ไปบ้านฉางก็ไปช่วยเขา ไปช่วยเขาครั้งแรกกันเขาพาไปแค่โรงฆ่าสัตว์นั้น เขาเชือดคอวัว พอเลือดวัวไหลลงมา ฉันนี่ล้ม ฉันนี่เป็นลม ฉันนี่เป็นลม คราวนี้ไอ้สมกับไอ้มีมันเป็นลูกจ้างเขาเลย มันกรุบติดเลย จึงเหมือนวัวแหกล้มลง มันเมาเลือดนะ เพราะฉันไม่เคยเห็นว่าเขาฆ่ากันพันพรือ วัวนี่ เขาไม้หัดเขามันให้เอือกขึ้น แล้วก็เชือดแบบนี้นะ เชือดคอ เชือดคอ แต่ว่าไอ้คนทำเนื้อวัวนี่มันทำเก่งนะ สันนอกสันในอะไร มันมีมีดอันเล็กๆ ยาวสักขนาดนี้ได้ มันลิด ลิด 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 จนเหลือแต่ซี่โครง ตั้งขาวลุ่ย ทำเก่งจัง หายเลย ถึงเหมือนหนังวัวหนังควายอัน กาเหตุเธอมันผึ่งแล้วมันเอาเกลือโรย เอาเกลือโรย โรย โรย พอวันที่สองกามันฆ่าตายกามันเอาหนังมาทับกับบนหนังเก่าอันเลย แล้วเกลือโรย โรย โรย โรยไว้ เป็นเดือน ต่อเขามาค้นเอามาซื้อเอาไป โรงงานทำรองเท้า โรงงานทำผ้าไว้ เอ้ มิดมันอีตายนี่วันๆ นั้น เชือดในบ้านมันเลย นั่นเลย ฉันอยู่ไม่ได้ ซึ่งฉันต้องกลับมาหาแม่แล้วกันนี้ หายผ่านชีวิตมา สมัยนั้น ยังไม่ได้สร้างเทวาลัย ของเถ้าแก่แต้ว แกมากับคนจีนคนหนึ่ง แกคือคุณชัชริพร สังขรักษ์ เจ้าของบริษัทวังศิลา นามสกุลจริงอันข้างแม่เป็นลูกหลานพระเจ้าตากสิน ณ นคร ถึงกะแล้วแกไปมาหลายที่ วันนั้นนั้น แกไปที่วัดพ่อท่านคล้าย แกไปที่แม่เศรษฐี แกไปตามที่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่เขาไปเที่ยวไหว้กันนั้น แล้วถึงกาพอว่าหัวค่ำมันแกมาถึงนี่เลย มาถึงนี่แต่แรกอันบ้านฉันนั้นไม่ใช่อยู่พันนั้น เป็นบ้านหลังเล็กๆ นี่ แต่ว่ามันมีเป็นรูปพระจีนอยู่มาก ถึงโกเคียนแกชอบไหว้พระ แกชวนเข้ามาเลย ชวนเถ้าแก่แต้วเข้ามา ถึงกาพอไปถึงบ้านปรากฏว่าเป๋าตังค์แกสูญ จาน เป๋าตังค์แกสูญ แกไม่คิดว่าแกลืมไว้ที่นี่ เพราะแกไปหลายแห่งเกิน แกไม่รู้ว่าไปสูญตรงไหน แกไม่รู้ว่าไปสูญตรงไหน ถึงเสร็จแล้ว พอทีหลังอยู่สักอาทิตย์ได้ โกเคียนแกมาแล้ว มาไหว้พระ ถึงแกจะเดินหา หา หา ว่าดอกแจของรถแกอีกคันหนึ่งอันหล่นอยู่ตรงนี้ไหม ถึงฉันว่าเคียนหาอะไรอะ อ๋อ เคียนหากุญแจรถนี่ ไม่รู้มันหล่นอยู่ไหมตามนี้ ถึงฉันว่า อ๋อ ดอกแจไม่เห็น แต่ว่าเห็นเป๋า ไม่รู้เป๋าใครนี่ ลูกก็ไม่ใหญ่เท่าใดนี่ ขนาดกลาง แต่ว่าฉันเองก็ไม่ได้เปิดแลทีนี่ข้างในว่าเป็นอะไรอัน แต่มันหนักๆ ถึงกาแกว่า ซาเป๋าน้องแต้วมึงขนาดนั้น น้องแต้วแต่ว่าจังแล้วเนาะ ก็ฉันว่าไปบอกแกมาแลทีขนาดนั้น พอไปบอกออกมาแลก็เถ้าแก่แต้วมา แกเปิดแล้วแกเทลงแก่พื้นนั่นแหละ แหวนเพชรมั่ง สายมือมั่ง สร้อยคอมั่ง เช็คกัน ไม่รู้สักกี่ล้าน อยู่ในเป๋าอันนั้น ถึงแกนั่งแลหน้าฉันอยู่พันนี้ ถึงกาโกเคียนว่า ของน้องแต้วแล้วกันนั้น ถึงพี่แต้วว่าใช่ ไอ้ไรหายไปมั่งอะ พี่แต้วว่าไม่มีไอ้ไรหายไปเลย แสดงว่าคนพบนี่ไม่ได้เปิดเป๋าลูกนี้ออกแลเลย หั้นแหละ ถึงกานี่กาแก พอฉันทำปราสาทนี่ แกว่าขาดเหลืออะไรให้บอกนะ แกก็ให้ปูน ให้ทราย ซื้ออิฐให้ กลับมาหาแม่อยู่มา 2 ปี พ่อถูกคอมยิงตายกันนี่ เคียนซา ดงเคียนซา เรื่องนี้มันเกี่ยวกับการขัดผลประโยชน์กัน มันคือ ในที่ของพ่อมันมีต้นยางต้นใหญ่ๆ มาก สูงลิบๆ แหละ คราวนี้เป็นที่อยู่ของลิงค่างบ้างชะนี พอหัวเช้าจะโดดไปโดดมา แกว่งขว้างแกว่งขว้าง ถึงพ่อกาแกเอ็นดูแหละ ถึงถ้าขายไปอันแกว่า ลิงค่างนี่มันนี่ไปอยู่ตรงไหน เพราะว่าเหมือนกับคนนั่นแหละ พอค่ำก็ถึงกับบ้านใครบ้านมันกัน แต่ถ้าว่ามีการค่อนกันนี่ มันก็สัตว์พวกนี้นี่ มันผ่าน ถึงแกอยู่นานๆ ก็มันเกิดความผูกพันกับสัตว์ ถึงเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเถ้าแก่โรงเลื่อยแค่ไหนก็ไม่รู้ แต่เขาก็เพียงแต่พูดว่าเถ้าแก่โรงเลื่อยจ้างคอมมายิงเลย คอมรุ่งเรือง ถึงพ่อว่าลงไปตะ แล้วไปกับกาเหตุนะ ลงไปตะ ไปนอนบ้านละไม้นู้น กามากันแล้วก็สองคนกาเหตุ คราวนี้พอเดินมาเดินมาถึงนึกผู้จู้ หันหลังไปแลน เจ็ดแปดคนได้แบกปืนตามหลังเรามาแล้ว หั้นเลย ครับ หลบมาอยู่บ้าน พอหลบมาอยู่บ้านก็เขาทุกศพพ่อมาแล้วคราวนี้ ถึงคราวนี้อยู่ถาวรคราวนี้ อยู่บ้าน เอ็นดูแม่ ก็ไม่ได้จากไปไหนอีกเลยคราวนี้ แต่ว่ามันมีผู้หญิงจีนอยู่คนหนึ่ง แกเป็นคนกวางตุ้ง แกจะ โอ้ ผู้หญิงคนนี้มีเมตตาสูงมาก อายุ 70 เหลือแล้วแก 2 วัน 3 วันแกมาแลสักทีหนึ่ง 2 วัน 3 วันแกมาแลสักทีหนึ่ง แลฉันแหละ มาเยี่ยม ขาดตกบกพร่อง เจ็บไข้ไม่บายอะไรต่ออะไรพันพรือ ถึงก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง ฉันเป็นหวัดแต่ฉันไข้หนักเลยตอนนั้น แกมานอนเฝ้า แกมานอนเฝ้าก็ ไอ้ซื่อโพยอันมันร้านถ่ายรูป ร้านจริงๆ ปากนังอัน ลูกแกแลว่า มาเหอะ มันไม่เป็นไรไหม เราไปแลมันมาแล้วกัน มันเป็นหวัดธรรมดานี่ ถึงกะแกหยิกลูกแกแล ว่าอีนอนตรงไหนอะ หรือมาทำเท้าไล่สังว่าเนี่ย <laughs> จาน ถึงฉันเองอันแต่แรกอันเป็นนักร้องของโรงเรียน ปว. ตอนนั้นเรียน ป.5 โรงเรียน ปว. ปากพนังวิทยา อยู่ปากนัง ของอาจารย์มนัส สุวรรณรัตน์ ถึงกะพอมีงานแต่งงานเลี้ยงงานไรแล้ว เขามีวงดนตรีเลยในโรงเรียนนั้น เขาจะรับวงดนตรีของโรงเรียน ปว. ไปแสดงบนเวทีเลย ก็มีอาจารย์ผู้หญิงนั้น ก็จับฉันไปทาหน้า ทาปาก ทาแป้ง ทาอะไรก็แล้ว ถึงเอาชุดคนหญิงให้แล้วก็เฮ็ด แล้วขึ้นไปร้องเพลงแล้วคราวนี้ ขึ้นไปร้องเพลง ถึงกันไอ้พวกเรือจ้างวัยรุ่นนั้น มาจอดกันเป็นแถวนี่แค่ศาลาท่าน้ำมัน ไป ไปมาลงเรือเรา เราพาไปเที่ยวปากเลใช่ไหม ถึงกับฉันว่าปากเลไรเหรอ นี่มือแค่ตี 2 เลยนี่ ไปทำอะไรปากเลเหรอ ไม่ไป ไม่ไป <laughs> ฮ่าย แต่แรกปากนังหนุกอะไรพันนั้น ทุกวันนี้กลางวันนั้นไม่มีคนเดินเลยบนนั้น ไม่รู้รุ่งเรือง พอจบ ป.4 แล้วไปต่อ ป.5 แค่โรงเรียนปากพนังวิทยา แล้วก็ทีหลังเรียนได้เทอมหนึ่ง น้าชายแกเป็นหัวหน้าขนส่งจังหวัดนะ แกถูกย้ายไปอยู่พังงา ก็ต้องไปเรียนที่โรงเรียน ป.5 บ้านท่าช้าง ป.5 บ้านท่าช้าง คราวนี้ถึงเรียนจนจบ เรียนจนจบ ป.5 โรงเรียนบ้านท่าช้าง แล้วก็ไปต่อ ป.6 ป.7 มศ. 1 มศ. 2 มศ. 3 มศ. 4 มศ. 5 7 ปี ที่โรงเรียนผดุงศิษย์วิทยา เตาปูนบางซื่อ นั่นแหละ ป.5 ป.5 เรียนไม่จบเลย เพราะน้าชายย้ายล่ะ ครับ กาเขาย้าย ต้องย้ายตามน้าชายไปเลย ครับ ไม่ค่อยเก่งเท่าใด ไม่ เพราะว่าเดี๋ยวๆ หันไปร้องเพลงตรงนู้น เดี๋ยวๆ หันไปร้องเพลงตรงนี้ ถึงเราเหมือนว่าแหละ ไม่ค่อยได้เรียนดี มันพักผ่อนน้อย ไม่ ฉันร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้หลายเพลงนู้นฉันร้อง หั้นแหละ ฉันร้องเพลงนั้น เพลงนั้น เพลงอะไรล่ะ เพลงที่ว่า ทุกวันนี้ไม่ได้ยินแล้วเพลงนั้น แววยินแต่เสียงน้ำหลั่งมา เสมือนน้ำตาของข้ารินหลั่ง หั้นแหละ เพลงนั้นแหละ ธาราระทมเหมือนคมมีดฟัง ท่ามกลางแสงเดือนสะพรั่ง รักสุดอ้างว้าง เมื่อคืนเดือนเพ็ญ หั้นแหละ เพลงนั้นแหละร้อง เพลงของวงจันทร์ไพโรจน์ก็ร้อง ร้องเสียงดีเลย ร้องวัยรุ่นติดกัน คิดว่าแควนจังนี่ ถ้าว่าวันไหนไปเล่นน้ำแค่หน้าวัดนันทารามแล้ว ถ้าพอเราโดดพลุ่งลงไป แล้วถึงมันมีวัยรุ่นตัวใหญ่ๆ โดดตาม แล้วไปกอดไปรัดอยู่แค่ใต้น้ำ ฉันว่า ฉันก็กัดออกมั่ง ข่วนออกมั่ง ตายได้ มันหายใจไม่ออกกันอยู่ใต้น้ำมัน หันยาหมอแคมมันก็เอาไปแล้วมือเดียว อันคอยแลตายบ่าวหันนั้น มันมีเด็กอยู่คนหนึ่งแหละ เด็กนี้มันลึงเลย อายุหล่อเลยมันนั้น ยาแกเตือนให้ อันฉันเอาไปตั้งไว้ ไม่ทันเอาเข้าในห้อง ยากระเทียมดำมัน กะมันฉีก มันฉีกแล้วมันว่า หนมอะไรเหล่านี้ ถึงฉันว่า ถึงไอ้บ่าวลูกฉันว่ากินแลตา กะมันกินหรอย ถึงว่า กินเข้าไป กินเข้าไป สักสี่ห้าลูกได้ ถึงฉันว่า เอ้า มึงกินเข้าไปไสแล้ว มึงเป็นอะไร มึงกินเข้าไป ฉันก็เหวี่ยงเอามาไว้เสีย กลับมาบอกฉัน นี่ไม่ใช่แหลงเรื่องอุบาทว์นะ มันว่าลุงบังเออ ตั้งแต่คืนผมนอนไข่ถกรุ่งชาติ ฉันว่า <laughs> ไอ้อุบาทว์ <laughs> <laughs> มันเอาแค่ตัวน้ายอะไรกิน ให้ละรอยฉีกกินนะ มันลักฉีกกิน ไอ้ตัวนี้แหละ ตัวลูกฉันไอ้ยอนให้มันกิน มันเกี่ยวกับกำลัง ยาเนียน แล้วทำดีจัง รสชาติกลมกล่อมนะ กินหาย แล้วถึงจากที่นอนไม่หลับมันหลับ ของดีๆ มันเป็นตำรับยาโบราณ ตำรับยานี่มันส่วนมากมาจากชีวกโกมารภัจจ์อะไร แล้วแต่ว่าให้ใคร คนมีบุญญาธิการก็ได้ไป ได้ทำให้ประชาชนได้กิน ได้หายเจ็บหายไข้ ฉันกินหลับดีนี่ แล้วถึงตื่นเช้าด้วย ตื่นเช้า 6 โมงอะตื่นแล้ว พอมากินกระเทียมดำนี้แหละ ถึงมันหลับลึก พอมันหลับลึกถึงจาก 3 เม็ดนั้นฉันลดไปเม็ดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าถ้าว่าโจรเข้าบ้านเข้าไรเราได้ยิน หลับลึกกัน เก่งจารย์ตนนะ ให้สามารถทำขึ้นมาได้ เราเหลือ 2 เม็ด มันหลายเรื่องที่มันช่วยนะ จานสดชื่น และถึงกับไว เดินได้ก็เร็ว